วันนี้พามาดูเลี้ยงลูกยังไงให้ลูกมีความสุข แล้วแม่ก็มีความสุขด้วยนะคะ เวลาเขาอยากเล่นอะไรเนี่ย เราก็ให้เขาเล่นไปได้เลยนะ ตามที่เขาต้องการ ไม่จำเป็นต้องไปบังคับว่าอู้ลูกต้องมาระบายสีสิต้องมาขีดเส้นต้องมาท่องร้องเพลงกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะไม่ต้องแบบนั้นก็ได้เขาอยากเล่นอะไรก็ให้เขาเล่นได้เลย มันเป็นการที่สมองเขาสามารถพัฒนาได้หมดเลยนะ โดยเฉพาะที่เด็กเขามีความสุขหรือว่าสนุกในตอนเล่นเนี่ย สมองเขาจะยิ่งแบบสร้างเส้นใยประสาทเชื่อมโยงสมองได้ดีมากๆเลย ดูซิ What are you doing here? What are you doing? Are you happy? Are you happy? Can you say hello? Oh. <laughs> โอ้โห เด็กกำลังสมาธิมากเลยนะคะ กำลังมีสมาธิมากไม่ยอมตอบแม่เลย Okay, can you say bye bye? We will go now. Can you say bye bye right away?
Bye bye.
<laughs> Bye bye.